เอาละค่ะสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กันในช่อง Bai Identity กันอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้เราจะมาทำการรีวิว skin ที่มีชื่อว่าปลาโค่ยนั่นเอง ซึ่งมีคนขอ skin นี้มานั่นเองนะ ก็แบบว่า อืม มีคนบอกว่า rare rare จริงเหรอ ฉันไม่เห็นคิดว่ามัน rare ตรงไหนเลยอะสุ่มในกาชาก็ได้แล้วอะ อ่ะงั้นเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่าใน skin เนี้ยจะสวยขนาดไหนที่เป็น skin ระดับ B โอเค งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า let's go จ้า อ่า แล้วก็คนที่ขอให้เป็นคลิป โอ้โห ด่าน ด่านได้มาก โอ้โห คุณพระกูตายแน่ อ่าสำหรับคนที่ขอนะคะ ให้รีวิว ไอ ดี นั่นเอง เดี๋ยวจะมีคลิปตามมาจากคลิปอีสีแน่นอน ไม่ต้องกลัวจ้า อืม <coughs> โอเค แต่ละตัวก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ถือว่าได้อยู่ อืม คีตะสองคนเลยอย่างนั้นน่ะ โอ้โห กระตุกเวอร์ คือวันนี้เครื่องดิฉันมีอาการติดลบนิดนึงเนาะ ก็มันก็จะกระตุกหน่วงๆหน่อยๆตลกละ ตลกละมึงอะ ตลกแล้วมึงอะ ขำ ขำมาก ขำ อือหือ ถ้าเป็นกูนี่ hunter มานี่กูฉีกออกไม่รออะไรแล้วนะ มึงนี่ยังหน้าด้าน โอ้ พี่สอนค่ะ ปลายของพี่น่ะ พี่สอนช่วงนี้ดูอาการหนัก พี่สอนช่วงนี้นอนน้อยนะคะ ไปหาหมอหน่อยไหม ไปหาหมอหน่อยไหมครับพี่ อ้าว อีพี่สอนอีทั่ว ไม่มองหลัง หลัง โอ้โห อ้าว อยู่นี่เหรอ โค้งมาเล่นๆเจอเฉยงงมาก มองหน้ากูเฮ็ดหยัง มึงคิดว่ากูถืออันนี้แล้วกูอุ้มได้ไงฮะ เอ้ย กูพุ่งได้เหรอฮะ อือหือมึงอย่ามา อย่ามาทำตัวจริงเฮกเจ้าของ อย่ามาทำตัวจริงเฮกเจ้าของแถวนี้นะ ทำอะไรกันเยอะแยะวะ โอ้ thank you ที่ดันค่ะ อ้าว เอาทีนี้ติดงงมาก อ่ะนางต้องการอะไรนางมาแกล้งเพื่อนตัวเองเหรอ อ๋อหายไปเลยวะ มันกระตุกมากอะ หายไปไหนแล้ววะเฟสสุดท้ายแล้วเสียดายจัง จริงๆต้องหาอีกีตะคนนั้นให้ได้อะ ไปไหนแล้ววะ อ่าอยู่นี่นี่เองมึง อืมอะไรมึงช่วยเฮียอะไรมึงไม่ได้หรอก อ่ะดันเก่งดันไปดันได้ดันไป ส่วนนู่นน่ะเดี๋ยวมึงก็ไม่รอดกูหรอกเดี๋ยวมึงก็โดนกูแน่นอน ต้องกลัวนะ มึงโดนกันหมดนี่แหละ นาอีฟคะ ไปไหนล่ะคะพี่นาอีฟอีกีตะกูปล่อยมันไปก่อน ลำไยมัน โอ้รอคบกันด้วยตายแล้วพี่สอน อ้าว อีพี่สอนอีชั่ว อ้าว พี่สอนค่ะ สามอันหมดแล้วใช่ไหมมึงสามอันแล้วเนาะ มีคนลืมสลับขั้วละค่ะ พี่พับใส่น้องเลยน้องไม่รู้เรื่อง นี่ไงมึงอีชิบหายชาติทะเล แน่จะมาบูลลี่กู มึงไปแค่อีพี่สอนตัวเดียวเนี่ย มึงที่ทำอะไรกูได้ มีหลายตัวว่าไปอย่าง โทษฉันก็ไม่ได้นะเพราะฉันไปดูคลิปแก้ทางกันมาแล้วนะมันขึ้นฟีดฉันมาดี สอรี่นะ ส่วนเธอน่ะนาอีฟ จะหนีไปไหนนะฮะ อ่ะ แดดตัวเองตีโดนงงนะ อ้าว ดีมากเลยพี่สอน ดีมากเลยค่ะพี่สอนโอ้โห บอกเลยสวยมากๆเมื่อกี้ช็อตสวยเวอร์ อันนี้เลยค่ะพี่สอน นั่งตรงนี้นะคะ ส่วนอีนาอิฟมึงอยู่นี่ไปเลย เฮ้ย เอาจริงๆเหรอ ส่วนพี่นาอีฟเนี่ยมานี่นะคะ มันยังปั่นอยู่เกมยังปั่นอยู่ ไม่ดิ้นซะด้วย ไม่ดิ้นก็ไม่เป็นไรเอามึงวางไว้นี่นั่นแหละ ส่วนมึงอีกีตะมาดิ หาย สมรู้ร่วมคิดกันเก่ง โอ้โหเนียนมากมั้งแดงเถือกขนาดนี้ แดงเถือกขนาดนี้โป๊ะเลยบอกเลยว่าโป๊ะไม่เนียนความโป๊ะเป็นล้านค่ะ ปักไว้นี่กัน อ่ะส่วนอีนาอิฟ พี่นาอิฟค่ะสีมาแล้ว คิดถึงสีไหมคะ ไปค่ะ อ่ะนั่งนะคะ อือตอนนี้ผู้ชายทั้งสองคนเนี่ย กำจัดชะนี มันคานไปไหน คานไปไหนอ้าว อ้าวเขาโหลดเกมไปแล้วเหรออ้าว อุ๊ยแต่ละสีไม่รู้นะคะอย่าว่าสีแล้วก็สีไม่รู้ <laughs> อ้าวเขาหลุดไปเลยเหรอ อ้าว แย่เลยอ่ะคนหลุดเราไม่กดให้นิสัยไม่ดี